หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ เวอร์จิล ฟานไดจ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการเป็นผู้ชนะ และพวกเขากำลังดีใจที่ได้หนึ่งคะแนน โดยสถิติหลังเกมเปิดเผยว่าทีมของเยอร์เกนคล็อปครองบอลสูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจบสกอร์ สามสิบสี่ ครั้ง ตรงกรอบ แปด ครั้ง ส่วนฝั่งผู้มาเยือนนั้นยิงเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โดยฟานไดจ์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าหากคุณได้ดูวิธีการเล่นในเกมนี้ มันชัดเจนเลยว่ามีทีมเดียวที่พยายามเป็นผู้ชนะ และโชคไม่ดีที่มันไม่เกิดขึ้น เราเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่า และสร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่เราก็จบสกอร์กันไม่ได้ เราเหนือกว่าคู่แข่งในทุกด้าน แต่สิ่งที่ขาดคือการตัดสินใจจังหวะสุดท้าย มันน่าหงุดหงิด เพราะเราต้องการเป็นผู้ชนะในทุกเกม ยูไนเต็ดดีใจกับหนึ่งคะแนน ในขณะที่เรารู้สึกผิดหวัง แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุด และรู้ดีถึงอันตรายในการมาเยือนที่นี่ ในปีก่อนที่เราเจอยูไนเต็ด เราก็มีสถานการณ์ที่ไม่ดีนะ แต่สุดท้ายเราก็กลับมาชนะอย่างขาดลอย ซึ่งนั่นก็ไม่มีความหมายในตอนนี้ วันนี้เราสมควรเป็นผู้ชนะ แต่เราต้องเดินหน้าต่อไป และเรียนรู้จากสถานการณ์แบบนี้ ผมรู้ว่าเราจะทำได้ จากบทสัมภาษณ์นี้ก็ทำให้ทางรอยคีน ตำนานของแมนยูไนเต็ดออกมาวิจารณ์ตอบโต้กัปตันทีมลิเวอร์พูล ผมเพิ่งได้ยินฟานไดสัมภาษณ์หลังเกม และได้เห็นถึงความอวดดีของเขาอย่างมาก ฟานไดกำลังหยามเกียรติของยูไนเต็ด ทั้งที่เขาควรจะระลึกว่าตัวเองกำลังเล่นให้กับสโมสรที่คว้าแชมป์ลีกเพียงแค่สมัยเดียว ตลอดเวลากว่า สามสิบ ปี ซึ่งในเกมนี้ทางยูไนเต็ดก็มีโอกาสหนึ่งหรือสองครั้งในการสวนกลับ แต่พวกเขาก็ไม่เฉียบคมมากพอ ดังนั้นการที่ฟานไดบอกว่ามีทีมเดียวที่ต้องการเป็นผู้ชนะ และยูไนเต็ดกำลังดีใจกับแต้มเดียว ผมคิดว่ามันไม่ใช่ พวกเขาก็ต้องการเก็บชัยชนะมาให้ได้ด้วยแผนการที่วางไว้ แต่ความจริงที่ต้องยอมรับก็คือยูไนเต็ดอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบาก และมันก็เหมือนกับที่ลิเวอร์พูลเคยเป็นมาหลายปี สมัยที่ผมเป็นนักเตะ ผมเคยมาที่แอนฟิลด์หลายครั้ง และลิเวอร์พูลก็มีความสุขกับผลเสมอ ผมคิดว่าความอวดดีของฟานไดอาจย้อนกลับไปหาตัวเขาเอง ยูไนเต็ดมีช่วงเวลาที่ดีหลายปี ดังนั้นแล้วผู้เล่นบางคนก็ควรเตือนใจตัวเองเอาไว้ว่า พวกเขากำลังเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลและไม่ควรหยามเกียรติแบบที่ฟานไดทำ ในเกมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสในการจบสกอร์หลายครั้ง แต่พวกเขาก็ทำมันไม่ได้ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็วางแผนรับมืออย่างรัดกุม และรอสวนกลับจนเกือบทำประตูได้ ดังนั้นการที่ฟานไดจะออกมาพูดแบบนั้น และรอยคีนก็มาสวนกลับ มันก็น่าจะเป็นเรื่องของการมองจากคนละมุมนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ